พระเสโทไหลหยดหยาดถวยราชเห็น ถิ่นลำเค็ญท้าดำเนินเผชิญพอง ดินน้ำลมท้าดำริอย่างตรึกตรองพระปกครองแผ่ร่มเกล้า เหล่าชาวไทย อาเซียนละวาดแทบพระบาทภูมิพล ภูวดลเทียมแผ่นฟ้าที่กว้างใหญ่63กรองราชปราดลือไกล พระจอมชัยที่ข้ารัก ภักดีองค์ ขอพระองค์มิ่งมหา บารมี พระสุขศรีสมบูรณ์พูนประสงค์ ข้าขอน้อมถวายคำเนื่องจำนง น้อมตนลงเป็นข้าบาททุกชาติไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวณัฐธิดาเยี่ยมสวัสดิ์ตัวแทนนักเรียนผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองอ่างทอง